สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ตามคาดยังไงนางก็ไร้สมองอยู่ดี ไปเสี่ยงซิวไม่สนใจว่าพวกเขาจะพานางไปยังคุกใต้ดิน หญิงสาวทำเพียงเดินก้มหน้ามองพื้น จู่ๆพวกทหารก็หยุดชะงัก จ้องไปเบื้องหน้าอย่างระวังภัย ราวกับว่ามีอันตรายรออยู่ ไปเซียงซิวเงยหน้า เห็นซ่งเจียวเย่และหยูควง ยืนขวางทางไว้ พวกเขาคงรีบมาดักรอ เมื่อได้ยินว่ามีเรื่องเกิดขึ้นกับนาง ข้าไม่เป็นไร รบกวนพวกท่านบอกหลงเหิงด้วยว่า ให้เขาระวังตัว ไปเซียงซิวยิ้มเหนื่อยๆ ส่วนลึกในใจนางเป็นห่วงอย่างมากว่า หลงเหิงจะโดนลงทัณฑ์ เพราะกฎของทหารเข้มงวดมาก หยูควงอยากจะจู่โจมเพื่อช่วยนาง แต่ซ่งเจียวเย่ห้ามเอาไว้ เจ้าพวกชาวยุทธนี่ดีแต่หุนหันพลันแล่น นี่มันค่ายทหารนะ พวกเขาไม่มีทางเลือก นอกจากมองนางเดินไปเข้าห้องขัง ซ่งเจียวเย่เอ่ยเสียงแข็งกร้าว ข้าจะไปแจ้งหลงเหิง เจ้าอยู่ทางนี้ดูแลความปลอดภัยให้นาง ได้ ยูข่วงตามไปเซียงซิวไปอย่างรวดเร็ว แต่เขาไม่สามารถเข้าไปในคุกได้อย่างเปิดเผย ทางเดียวที่จะอยู่ใกล้ไปเซียงซิวได้ คือจากช่องหน้าต่างเล็กๆ คุกใต้ดินเนี้ยอยู่ในสภาพที่ไม่ดีนัก ภายในห้องขังก็เย็นเยียบ ไปเซียงซิวห่อตัวเพราะความหนาว จากนั้นก็มีใครคนหนึ่งโยนเสื้อคลุมเข้ามาให้ทางช่องหน้าต่าง นางรับไว้ก่อนจะได้ยินเสียงอยู่ควงดังเข้ามา ข้าจะคอยคุ้มครองเจ้าอยู่ตรงนี้ เจ้าไม่ต้องกังวล พวกนั้นจับเจ้ามาขังทำไมหรือ คุณหนูหลินบอกพวกนั้นว่าข้าเป็นหญิง เฉินเทาก็เลยใช้ข้าเพื่อกำจัดหลงเหิง เจ้าอยากให้ข้าฆ่านางหรือไม่ ข้าว่าท่านคงไม่ฆ่าหญิงที่ไม่มีวรยุทธ์หรอกใช่ไหม ไม่ แต่หากนางทำร้ายเจ้า ข้าคงต้องทำอะไรสักอย่าง อยู่ควง ขอบคุณนะ ข้าขอโทษ ฮะ อยู่ดีๆ มาขอโทษข้าทำไมหรือ เรื่องที่ข้าเข้าไปในห้องเจ้า แล้วทำให้ลี่อ๋องเข้าใจเจ้าผิด เขาไม่ได้เข้าใจผิด ข้าอธิบายให้เขาฟังแล้ว แต่ข้าต้องขออภัยด้วย ที่บอกเขาเรื่องของเจ้า เขาไม่บอกใครหรอก เจ้าไม่ต้องห่วง ข้าเชื่อว่าเขาจะไม่บอกใคร แล้วทั้งคู่ก็พากันเงียบไปครู่หนึ่ง ไปเซียงซิวกระชับเสื้อคลุมกับตัว เดินไปนั่งลงบนเตียงหิน อยู่ข่วง หากเกิดอะไรขึ้นวันพรุ่งนี้ ข้าจะรับผิดเอง หากข้าโดนลงทันเจ้าก็อย่าพยายามขวางเลย โดนโบย100 ครั้งคงถึงตาย ใครจะคิดว่าสุดท้ายนางก็ต้องลงเอยแบบนี้ ไปเซียงซิวคุ้นคิดด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง นางยอมรับชะตากรรมที่จะเกิดทั้งหมด ตราบใดที่หลงเหิงและลูกของนางปลอดภัย เจ้าจะตายไหม อาจจะ ถ้าเช่นนั้นหากเจ้าตาย ให้ข้าแก้แค้นแทนเจ้านะ ได้ ตราบใดที่ตัวเจ้าไม่เป็นอันตราย ไปเซียงซิว เจ้าช่างเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจดีงาม หยูซูชอบเจ้ามาก ในหัวใจเขามีแต่เจ้า เขาพูดความจริง ถึงหยูซูจะยังเด็ก แต่ความรู้สึกที่เขามีต่อไปเซียงซิวนั้น ช่างแรงกล้าจนไม่มีใครสามารถมาลบล้างได้ ขอโทษด้วย ไปเซียงซิวไม่รู้จะพูดอะไรอีก ได้จากขอโทษ แต่เจ้าต้องระวังเด็กคนนี้หน่อยนะ ถึงเขาจะเป็นเด็กดี แต่เมื่อไหร่ที่ของรักของเขามีคนอื่นแย่งไป เขาจะอารมณ์ร้ายทันที ตอนเด็กๆเขาถึงขนาดทำร้ายคนที่โตกว่าเพื่อของเล่น ตอนนั้นเขาแค่ไม่กี่ขวบ แต่ตีพวกนั้นจนกระอักเลือด อะไรนะ เขาทำร้ายคนด้วยหรือ เป็นไปได้อย่างไร ใช่ เจ้าต้องระวังไว้ แล้วเขาเป็นอันตรายไหม ที่จริงแล้ววิชายุทธของข้ายังอ่อนหัดกว่าเขาเสียอีก งั้นหรือ ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะไม่ธรรมดาเสียแล้ว ยูข่วงอยู่เป็นเพื่อนนาง ทั้งสองคุยกันเรื่อยเปื่อยกว่าครึ่งวัน ไม่นานก็มีคำสั่งเรียกตัวจากรงออง ตามจริงแล้ว รงอองรู้อยู่แล้วว่าเฉินเทาคิดจะทำอะไร แต่เขาไม่คิดว่าหญิงสาวจะรับข้อกล่าวหาทั้งหมดไว้คนเดียว โดยไม่สนเรื่องความเป็นความตายที่รออยู่ตรงหน้า ทว่าก็น่าจะสมเหตุสมผลอยู่ นางมาที่เมืองหนิงด้วยความเป็นห่วงหลงเหิง อีกทั้งความคิดเห็นของนางก็ช่วยพวกเขาไว้ได้มาก หลงอ๋องจึงไม่ได้ทำให้นางลำบากใจ เขาเตรียมห้องไว้ต่างหากเพื่อให้นางรอหลงเหิงกลับมา ทันทีที่ได้ข่าว หลงเหิงก็รีบกลับมา เขาตรงไปยังที่พักของหลงอ๋อง พอไปถึงเขาก็ประสานมือคารวะหลงอ๋องตามธรรมเนียม ภายในห้อง หลงอ๋องนั่งอยู่ในตำแหน่งประธาน โดยมีเฉินเทาและหลินเซียนจือนั่งอยู่ด้านข้าง เขาเหลือบมองไปทางไปเซียงซิว ถึงนางจะยังนั่งนิ่งไม่โต้ตอบ แต่ในใจของเขานั้นรู้ดีว่าควรทำอย่างไร เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับที่นางเป็นผู้หญิงจากจวนชั้นใน ข้าบอกให้นางมาเพราะรู้ดีว่านางรอบรู้เพียงใด ซงเจียวเย่ที่ติดตามหลงเหิงเข้ามาในห้องด้วยก้าวขึ้นมาด้านหน้าแล้วพูดเสริมว่าถูกต้อง ลี่อ๋องมีเจตนาจะทำลายแนวม้าล่ามโซ่เท่านั้น ข้าเป็นผู้รับผิดชอบพาอนุซิลมาที่นี่เอง หรงอ๋องได้โปรดให้ข้าได้พูดอะไรหน่อยเถิด อนุซิลเป็นผู้หญิงจากในจวนก็เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก แต่ละวันนางอยู่ในเรือนชั้นใน สิ่งที่นางรู้น่าจะเป็นเพราะลี่อ๋องเป็นคนบอกเสียมากกว่า ไม่อย่างนั้นผู้หญิงแบบบางอย่างนางจะมารู้เรื่องกลศึกได้อย่างไรเล่า เฉินเทาหัวเราะเยาะสิ่งที่พวกเขาพยายามพูดล้วนมีช่องโหว่มากมาย ไปเซียงซิวตอบกลับทันที ในหนังสือบรรยายไว้ว่าแนวรบแบบนี้เรียกว่าแนวม้าร่ามโซ่ โชคเป็นของพวกเราที่ศัตรูไม่ได้เคลื่อนกำลังพลแบบเต็มพิกัดตามแนวรบพิสดารนี้ และนอกจากการทำลายแนวรบด้วยเคียวด้ามยาวแล้วก็ยังมีอีกวิธีหนึ่ง แต่วิธีนั้นไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในครั้งนี้ นั่นเพราะพวกเราถูกกักอยู่ในเมือง อันที่จริงหากเราไม่ได้ถูกกักไว้ในเมือง เราก็อาจจะใช้วิธีขุดหลุมพราง เมื่อข้าศึกบุกเข้ามาม้าจะตกลงไปในหลุม การจู่โจมก็เป็นอันต้องจบสิ้นลง นางหยุดหายใจชั่วครู่แล้วพูดต่อ ไม่เพียงแค่นั้นข้ายังรู้จักแนวรบอื่น อีกด้วยตัวอย่างเช่น แนวรบเจ็ดดาว แนวเจ็ดสังหาร แนวตาข่ายมีด แนวรบรูปลิ่ม แนวรบสี่เหลี่ยม แล้วก็แนวรบสี่พิศวง ไม่รู้ว่าไปเซียงซิวถูกยั่วโมโห หรือนางแค่อยากจะยืนยันในสิ่งที่ตัวเองรู้ แต่คำพูดนางก็ทำให้แม่ทัพนายกองในที่นั่น ถึงกับอึ้งไปตามๆกัน แม้พวกเขาจะเรียนรู้เรื่องแนวรบมาแล้ว แต่ก็ไม่เคยได้ยินแนวรบมากมายเช่นนี้มาก่อน ไปเซียงซิวนั่งยืดอกเชิดหน้า เพื่อแสดงถึงความมั่นใจ สีหน้าบอกเป็นในว่าข้ารู้มากกว่าเจ้า แล้วไงต่อล่ะ หลงเหิงกำลังอึ้งกับคำพูดน่าเกรงขามของนาง สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือเมียของเขาแค่พูดแนวรบตามที่เคยได้ยินมา แต่นางไม่มีความรู้เรื่องเหล่านี้แม้แต่น้อย แต่การที่ผู้หญิงเอ่ยชื่อแนวรบทั้งหมดนี้ ก็ทำให้คนที่ได้ยินรู้สึกทึ่งพอควรแล้ว ไม่รวมถึงท่าทางที่บ่งบอกถึงความมั่นใจในตัวเองของนางอีกด้วย ไปเซียงซิวยังคงพูดต่อ ทว่าพวกท่านใช้แค่แนวรบปีกนกกระเรียนในการสู้รบ แล้วจึงเปลี่ยนเป็นแนวรบแบบเกล็ดปลาหากถูกโจมตี สองแนวรบเนี้ยหลงเหิงเป็นคนสอนนาง หญิงสาวจึงพูดขึ้นมาเพื่อแสดงภูมิบ้าง เพียงเท่านี้หลงอ๋องก็ปรบมือให้ยกใหญ่ สุดยอดกุนซือหญิง ลี่อ๋องท่านช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้หญิงเช่นนี้มาอยู่เคียงข้าง ถึงคนอื่นที่ได้ยินอาจจะไม่เชื่อ แต่หลงอ๋องคนหนึ่งละที่เชื่อคำพูดนาง ทว่าเฉินเทากับขมวดคิ้วนิ้วหน้า แล้วอย่างไรเล่า ถึงนางจะรู้จักแนวรบ แต่ก็ยังฝ่าฝืนกฎทหารอยู่ดี ต้องโดนลงโทษ งั้นหรือ จากคำพูดของเจ้าเมืองเฉิน หมายความว่านางควรจะปล่อยให้กองทัพติดกับต่อไป โดยไม่ทำอะไรเลยงั้นหรือ หรือควรปล่อยให้ราชครูฝ่ายศัตรูวางยาพิษจนทุกคนกลายเป็นศพอย่างนั้นใช่ไหม เจ้าเมืองเฉิน เจ้าอย่าลืมสิว่าเจ้าน่ะคือคนที่กลัวราชครูฝ่ายนั้นมากที่สุด หลงเหิงเอ่ยแล้วเค้นหัวเราะ เฉินเชามีท่าทางกระอักกระอ่วนก่อนขึ้นเสียงโต้กลับแบบไม่ยอมแพ้ แล้วเจ้าราชครูนั่นกับอนุท่านมีความสัมพันธ์แบบใดกันล่ะ หา เรากำจัดราชครูนั่นได้ก็เพราะอนุซิวนะ ซ่งเจียวเย่โพล่งออกมาทันที หลังจากหายจากอาการตื่นตะลึงเมื่อครู่ อ๋อ งั้นหรือ น่ายกย่องมากสินะ นางล่อลวงเขาใช่ไหมเล่า ใครๆก็รู้ว่าราชครูนั่นมักมากเพียงใด หลินเซียนจือพูดสอดขึ้นมา เฉินเทายิ้มเยาะ มองหลงเหิงด้วยสายตาดูถูก ถึงหลงเหิงจะไม่พอใจ แต่เขาก็พยายามระงับอารมณ์ขุ่นเคืองเอาไว้ ในที่สุด ไปเซียงซิวก็เป็นคนออกโรงเอง ขอโทษนะคุณหนูหลิน ตอนนั้นข้าปลอมตัวเป็นชายตลอดเวลา แล้วจะล่อลวงเขาได้อย่างไรเล่า ว่าแต่เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าราชครูผู้นั้นมักมากหรือ อ๋อ ใช่ หากเป็นเจ้าก็คงพอเข้าใจได้อยู่ พอเจ้าอยู่ในค่ายทหารนั้นมาตั้งนานแล้ว ก็ไม่แปลกที่เจ้าจะรู้ดี ขณะที่พูดนางก็ปลายตามองไปที่หลินเซียนจือ จากนั้นก็ถอนหายใจ หลงอ๋องกระแอมเบาๆเอ่ยแทรกขึ้นมาบ้าง คุณหนูหลินได้โปรดระมัดระวังคำพูดด้วย ถึงนางจะทุ่มเทให้กับกองทัพเพียงใด แต่กฎของทหารก็ไม่อาจฝ่าฝืนได้ เฉินเทาย้ำเสียงเย็นชา หลงอ๋องยอมรับ เจ้าเมืองเฉินพูดถูก ข้าจะรายงานคุณงามความดีของอนุซิวต่อฮ่องเต้เอง ส่วนหลงเหิงท่านยอมรับความผิดครั้งนี้หรือไม่ แน่นอนข้ายอมรับ เชิญหลงอ๋องสั่งลงโทษข้าได้ หลงเหิงสะบัดชายเสื้อคุกเข่าลงเพื่อรอการลงทัณฑ์ หลงอ๋องประกาศก้อง ถึงเจ้าทั้งสองจะร่วมกันปกป้องเมืองหนิงไว้ แต่ความชอบก็ไม่อาจลบล้างความผิดได้ ข้าขอลงโทษพวกเจ้าเบื้องต้นด้วยการโบย100 ครั้ง จากนั้นเมื่อกลับไปราชสำนักค่อยให้ฮ่องเต้เป็นผู้ตัดสินต่อไป รับทราบ หลงเหิงตอบรับแล้วลุกขึ้นยืน ด้วยพื้นฐานวิชายุทธของเขา การลงโทษโบย100 ครั้งไม่มีทางทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสได้อยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนเจ้าค่ะ ไปเซียงซิวร้องท้วงออกมา ทุกคนต่างตกตะลึง ในเมื่อหลงอ๋องตัดสินแล้ว นางยังจะเอาอะไรอีกหรือ ข้าเป็นคนทำผิด ลี่อ๋องต้องมาเดือดร้อนเพราะข้าได้โปรดให้เราได้รับโทษโบย100 ครั้งร่วมกันด้วยเถอะ ข้าขอรับโทษครึ่งหนึ่งด้วยการถูกโบย50 ครั้งเจ้าค่ะ อะไรนะหลงอ๋องขมวดคิ้วแน่น เรากำลังอยู่ท่ามกลางศึกสงคราม หากฝ่ายศัตรูฉวยโอกาสนี้โจมตี เพราะรู้ว่าแม่ทัพของเรานอนบาดเจ็บอยู่คงไม่ดีแน่ ได้โปรดให้ข้าได้รับโทษครึ่งหนึ่ง บาดแผลของเขาจะได้ไม่สาหัสมาก ไร้สาระหลงเหิงตวาดดังลั่น นางเป็นหญิงบอบบางจะทนโทษโบยในแบบทหารได้อย่างไร หนำซ้ำนางไม่ได้มีวรยุทธ์อีกด้วย แต่ไปเสี่ยงซิวก็ไม่ยอมฟัง นางยังยืนยันคำเดิม แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดท่าน แล้วท่านก็ยังมีภาระหน้าที่อยู่ เจ้าหลงเหิงถึงกับจนมุมพูดไม่ออก จังหวะนั้นเองเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ในฐานะที่ข้าเป็นขุนนางราชสำนักคนหนึ่ง และเป็นคนพานางมา หลงเหิงจึงไม่ได้เป็นคนเดียวที่ฝ่าฝืนกฎ ดังนั้นข้าสมควรได้รับโทษเช่นกัน ได้โปรดให้ข้าได้รับโทษโบย50 ครั้ง แทนอนุสิวด้วย ซงเจียวเย่พูดด้วยท่าทางจริงจังหนักแน่น หลงอ๋องยังไม่ทันคิดหาคำตอบได้ อีกเสียงก็ดังขึ้น ข้าเองก็มีส่วนในเรื่องนี้หลงอ๋องได้โปรดแบ่งโทษให้ข้าด้วย เจ้าก็คือหยูข่วง หลงอ๋องเข้าใจแล้วว่าเหตุใดหลงเหิงจึงมอบความไว้วางใจให้ชายผู้นี้ร่วมจู่โจม เพราะเขาคือเจ้ายุทธภพนั่นเอง ตามปกติแล้วพวกชาวยุทธและราชสำนักจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน หนำซ้ำยังมีปัญหากันอยู่เนืองๆ ดังนั้นการที่เจ้ายุทธภพมาช่วยในครั้งนี้จึงถือเป็นเรื่องที่ดีมากทีเดียว หลงเหิงช่างมีความสามารถเหลือเกิน หลงอ๋องพยักหน้า การโบย100ครั้ง หากชาย3คนนี้ช่วยกันแบ่งไป ก็แทบจะไม่มีผลอะไรเลย ไม่จำเป็นเจ้าทั้งสองไม่เกี่ยว หลงเหิงไม่ต้องการความช่วยเหลือจากทั้งคู่ เพราะอย่างไรชายทั้งสองคือคนที่มาชอบพอเมียของเขา ข้าก็ผิดด้วยเช่นกัน ข้าก็ช่วยพาอนุซิลมาที่นี่ เป็นความผิดของข้าเอง ประโยคนี้มาจากอาชวน เขาแอบเข้ามาในห้องระหว่างที่กำลังทำการสอบสวนอยู่ จากนั้นก็คุกเข่าอยู่ตรงหน้าหลงออง ด้านหลังของเขายังมีพี่น้องอีกหลายคนที่ตามมาด้วย ทุกคนคุกเข่าลงแบบเดียวกัน เจตนาขอรับโทษร่วมกันชัดเจน สำหรับพวกเขาแล้วไปเซียงซิวนับว่ามีบุญคุณมาก นางไม่เพียงช่วยเมียของหัวหน้า แต่ยังมีส่วนช่วยปกป้องบ้านที่พวกเขาอยู่อาศัย ให้พวกเขายังคงมีบ้านให้กลับไป อีกทั้งการเดินทางผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน ยิ่งหล่อหลอมมิตรภาพความเป็นสหายให้แน่นแฟ้น ภาพผู้ชายเลือดร้อนที่คุกเข่าลงเป็นกลุ่มทำให้ทุกคนที่อยู่ในห้องถึงกับพูดไม่ออก คนพวกนี้ทำบ้าอะไรเนี่ย จะมาต่อแถวรับโทษกันทำไมหรือไปเซียงซิวยิ้มไม่หุบ นางตัดสินใจทำตามทุกคน คุกเข่าลงพร้อมกับพวกเขา ปกตินางไม่ค่อยชอบการคุกเข่าคารวะ หรือพิธีที่เป็นทางการแบบนี้ แต่วันนี้ต่างออกไป การกระทำอย่างพร้อมเพรียงกันของพวกเขา ช่างสง่างาม ดูมีเกียรติเหลือเกิน และภาพนี้ยังทำให้นางมองเห็นรอยยิ้มจากเสือยิ้มยากอย่างหลงเหืองอีกด้วย รงอองทุบโต๊ะตะโกนเสียงดังลั่น เอาละในเมื่อทุกคนมีความผิด ถ้าเช่นนั้นข้าก็ด้วย พวกเราจะร่วมโดนลงทัณฑ์ไปด้วยกัน ขอบคุณท่านอ๋อง ทุกคนจะได้รับโทษโบยอย่างน้อยคนละ10 ครั้ง หลังจากแบ่งกันแล้วพวกผู้ชายไม่ยอมให้ไปเซียงซิวถูกโบย แต่นางยืนการจะมีส่วนร่วมในความผิดนี้กับทุกคน พวกเขาจึงยอมให้นางได้รับโทษโบย5 ครั้ง ยังไม่เต็มใจ ควับ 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 เสียงโบยจากไม้ทหารดังก้องทั่วห้อง ไปเซียงซิวโดนโบยโดยทหารที่ดูเหมือนพยายามจะเบามือกับนางแล้ว แต่ก็ยังก่อให้เกิดความเจ็บปวดอยู่ดี เพราะถึงอย่างไรมันก็คือไม้ที่ทหารใช้ลงโทษ ไปเซียงซิวกัดฟันอดทนต่อความเจ็บปวด ไม่ปริปากร้องแม้แต่คำเดียว พวกเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงแกร่งที่มีความอดทนเยี่ยมยอดเช่นนี้มาก่อน จบการโบย5 ครั้ง ไปเซียงซิวถึงกับหมดอาลัยตายอยากขณะที่กำลังพยายามปีนลงจากยกพื้นสูง ขาทั้งสองข้างชา นางไม่มีแรงขยับเขยื้อนแล้ว หลงเหิงก้าวพรวดเดียวเข้าไปถึงตัวนาง เขาดูไม่สะทกสะท้านใดๆ หลังจากรับการโบยไปถึง10 ครั้ง ชายหนุ่มอุ้มไปเซียงซิวขึ้นมาอย่างเบามือ แล้วพานางออกจากห้อง ขณะที่หันตัวกลับไปนั่นเองก็พลันสบตากับหลินเซียนจือ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะที่มีแต่ความรังเกียจและดูหมิ่นก็ดังขึ้น หลินเซียนจือ แม่ทัพซือบอกข้าว่าทหารของเขาติดใจเจ้ามาก ข้ายินดีคุ้มกันเจ้ากลับไป ส่งที่ค่ายทหารฝ่ายนั้น หากเจ้าปรารถนาจะกลับไปที่นั่น แม่ทัพซือพูดเรื่องนี้เพื่อต้องการยั่วโมโหเขา เพราะอย่างไรคุณหนูหลินก็เคยเป็นคู่หมายของเขามาก่อน แต่ความพยายามเนี้ยกลับพลาดเป้าอย่างแรง เพราะหลงเหิงนิ่งเฉย ชายหนุ่มจึงนำคำพูดนี้มามอบให้หลินเซียนจือแทน หลงเหิงได้ยินเรื่องราวทุกอย่างมาจากซ่งเจียวเย่แล้ว เขารู้ว่าทุกคนช่วยหลินเซียนจือด้วยใจเมตตา แต่นางกลับตอบแทนความปรารถนาดีด้วยความอกตัญญูและหาเรื่องให้ทุกคนได้รับโทษ คงไม่ใช่เรื่องใหญ่ หากนางแค่ทำให้พวกผู้ชายต้องรับโทษ แต่นางกลับล้ำเส้นมารังแกไปเซียงซิว หลงเหิงอยากจะซัดฝ่ามือใส่นางใจแทบขาด ถึงเขาจะไม่อยากแตะเนื้อต้องตัวหญิงเช่นนางเลยก็ตาม สีหน้าหลินเซียนจือเปลี่ยนเป็นซีดเผือด รีบรวบรวมสติแล้วแย้งกลับไปทันที ท่านอ๋องหมายความว่าอย่างไรเพคะ หม่อมฉันไม่เข้าใจ เจ้าไม่เข้าใจก็ช่างปะไร แต่ทุกคนในเนี้ยต่างเข้าใจดี หลงเหิงเป่าลมออกทางจมูกอย่างเหยียดยาม แล้วเดินดุ่มๆออกไป โดยอุ้มไปเซียงซิวเอาไว้ในอ้อมแขน เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยตายแล้วนะคะ บทของยายหลินเซียนจือนี่อายอายเนาะไร้ยางอายสุดๆเลยไม่รู้ว่าผ่านผู้ชายมากี่คนแล้วนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ